มองไปมองมาก็เหมือนบอนไซเหมือนกันนะคะเนี่ย ก็เป็นต้นยี่หร่าที่พี่อ้อได้ ตัดยอดไปนะคะเมื่อประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วนะ ความจริงก็ไม่ได้ตัดแค่ยอดนะคะ พี่อ้อก็ตัดโหดเลยล่ะ จาก ที่ต้นเขาสูงประมาณ2ฟุตใช่ไหมคะ พี่อ้อก็ตัดเหลือประมาณฟุตเดียวค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ที่พี่อ้อได้ตัดยอดเข้าไปเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าอยากจะทำสาวเขาหรือว่าอะไรนะคะ เป็นเพราะว่า คือพี่อ้อไม่อยู่บ้านหลายวันนะ แล้วก็กลับบ้านมาปรากฏว่า ต้นยี่หร่าเนี่ยใบโกลนนะคะ เหมือนมีตัวอะไรมาแทะ พี่อ้อก็หาไปหามาปรากฏว่าเจอตัวหนอนค่ะ เป็นหนอนสีดำๆแล้วก็มีขนด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่าหนอนอะไรนะคะ เกาะอยู่บนต้นยี่หร่า ก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นตัวการที่ ทำให้ใบยี่หร่าของพี่อ้อเนี่ยเสียหายนะคะ เขากินใบจน แบบ เสียหายประมาณ 90% เลยล่ะ ใบแหว่งทุกใบเลยนะบางใบก็หายไปเลยนะคะ พี่อ้อโมโหน่ะก็เลย ตัดใบจนเกลี้ยงเลยค่ะ แล้วก็เอาทั้งใบยี่หร่าเอาทั้งหนอนเนี่ย ไปทิ้งนะ เพราะว่ากลัวเขาจะลามนะคะ กลัวว่าจะลามไปที่ต้นอื่นๆด้วย ตรงนั้นก็จะเป็นผักปลังนะคะ ก็เลยต้องตัดไฟแต่ต้นลม พี่อ้อก็เลย อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ เป็นคนที่โหดอยู่แล้วนี่ ตัดสั้นๆเลยค่ะ ผ่านไป1อาทิตย์ก็มีใบ แตกออกมาใหม่แบบนี้เลยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยใบเขาจะใหญ่กว่านี้ประมาณ 5-6 เท่า แต่ว่าอันนี้ก็เพิ่งเป็นใบอ่อนๆนะ เพิ่งแตกออกมาได้ประมาณสัก1สัปดาห์นะคะ เดี๋ยวอีกสักประมาณ1เดือนน่ะเขาก็จะใบใหญ่เท่าเดิม ตอนแรกพี่อ้อก็คิดว่าใบยี่หร่าเนี่ยมันมีกลิ่นฉุนใช่ไหมคะ แล้วก็มีรสร้อนแรงด้วยแมลงอะไรต่างๆไม่น่าจะมารบกวน แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะ หนอนเนี่ยกินหมดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีรสเผ็ดร้อนก็ตามนะ <laughs> สู้หนอนไม่ได้ค่ะ หนอนไม่กลัวนะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ บริเวณหลังบ้าน ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศหลังบ้านนะคะ พี่อ้อก็จะปลูกผักไว้หลังบ้าน คือปีนี้พี่อ้อก็กะว่าจะพักก่อน เพราะว่า เวลาที่เราปลูกต้นไม้เยอะๆเนี่ย มันก็จะทำให้เราต้องมาเสียเวลาในการรดน้ำ เพราะว่าเราปลูกในกระถางใช่ไหมคะ ถ้าเผื่อเราไม่รดเขาสักประมาณ 3-4 วันเนี่ย เขาก็จะเริ่มเหี่ยวเฉา เพราะฉะนั้นปีนี้พี่อ้อก็เลยคิดว่า หยุดพักไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวดูอีกทีนะ ถ้าเผื่อขยันยังไงก็อาจจะปลูกนะคะ ปีนี้ก็เลยไม่ค่อยมีเรื่องราวให้ <laughs> ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับต้นไม้ อันนี้ก็เสียงน้องหมาข้างบ้านค่ะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เสียงน้องหมาดังมากเลย <laughs> เอาล่ะ สงสัยต้องได้เวลาไปแล้วล่ะ แล้วยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ